ปล่อยมานิดนึงนะครับ เมื่อคืนนี้ ป่าลงตอนลงนี้หลายนะครับ นะครับวันนี้วันแม่นะครับ มีเนียนน้อยมาหนึ่งคนนะครับเศร้าหลินนะครับ วันนี้โกนหัวมาเลยครับ
บ้านแม่นะครับสูงยาวเข่าดีน่าจะเป็นติ๊ตีสิทธิ์เจ๊เหมียว เออสังเกตตา จักที่เสียไพ่บานนี่ โอเสียเบเสียใหญ่ ส่งข้ามประเทศโอนอยู่บ่หรอหรือสำรองจ่าย โอ้ไม่มีสำรองจ่ายนะครับฝากไปถึงของบ้านแม่ ติ๊ตีเสร็จเจ๊เหมียวนะครับวันนี้ใครจะได้ห้าร้อยจากเซียเบ จากประเทศกาตาร์ บรรหารไส้พูดว่าแม่นแล้วเพิ่นมีอัดฉีดแล้วสินะครับเรายัง เอมุมตอนนี้โค้ชสั่ง โยนเข้าไปลูกนี้ใช้ศีรษะมงโอ้โห มองดูแล้วครับหาดไซคูนจะได้เตะมุมอีกฝั่งหนึ่งโยนเข้ามาตอนนี้ เกี่ยวลูกนี้ไม่ของหาดสายคูนออกมาลูกนี้เข้ามือผู้หวนลูกนี้นะครับหาดสายคูนทันไม่ทันหาดสายคูนทันไหมยิงลูกนี้
สองเป็นไงครับตัวเล็กตัวเล็กกับตัวใหญ่หาทุกคนเรียบร้อยเลยไปไหนไม่รู้เรียบร้อย
ลูกนี้อาจารย์ตัวมยุ่มแยะยุ่มแยะอยู่ครับ
เย้
โอ้โห ลูกเป็นไรครับมาสู้กันต่อ
อุ่นหมอ บันแม่ยังไม่ยอมเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
ว้า ว ห้าร้อยห้าร้อย
คนไหน
นะครับหมายเลขเจ็ดครับติดตีสิเจเหมียว
ไอ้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  กรรมกรรมการครับไอ้โค้ชเข้าในสนามครับโค้ชเข้าในโค้ชโค้ชออกออกออกนอกครับโค้ชโค้ชออกนอก
ฮะออก ออกก่อนครับ ถอยถอยถอยออกข้างสนาม
ยังได้อยู่
บ้านแม่
เอาละครับกำปั้นหมายเลขสิบเอ็ดกำปั้นไปไหนกำปั้นไปไหนเลี้ยงไปที่หน้าประตูตัวเอง
บ้านแม่หมายเลขสิบเอ็ด
หาดชัยคูณยังได้อยู่ อ้าวลูกนี้
ต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินนะครับ
เอาละครับปัญหาเนี่ยยิงฟรีคิกแม่นนะ สายสั่งตาย นะครับ ข้ามหัวไปไม่ข้ามหมายเลขสิบสามต่ำ อัดเข้าไปอีกไอ้ปื้ออยู่ไหนเฮ้ยคนละบ้าน ไอ้ปื้อนี่มัน คู่สองนะครับไอ้ปื้อมาแน่นอนนะครับ สนามมันก็แฉะหน่อยนะครับมีน้ำก็ระวังงานแล้วลูก
ทีมชาติเขาก็เล่นตามสภาพ
โอ้ ลูกนี้ไม่โดนใครนะครับหลอกขาตัวเองสองหนึ่งหลุดไหมหาสกุลยังได้หาสกุลยังมาเอาละครับตบหน้าใส่ผู้รักษาประตูโอ้โห หลวงพ่อเดไปไหนไอ้ตัวเล็กหายกลางลาง
ฮ่า
โอ้โหอันตรายนะครับลูก
ชนะเลิศนี้เป็นสิบห้านาทีนะครับหมายเลขสิบสองของบ้านแม่โยนลูกนี้ยิงด้วยผู้รักษาประตูเข้าเซฟโอ้ยลูกลูกโอ้ยมาหันสองหากเป็นคนหมายเลขสองโดนยัง บ้านแม่เข้ามาลูกนี้ไม่ผ่านผู้เล่นของบ้านแม่ติ๊กตีโยนมายังเก็บบอลได้ที่หาดทรายคูณหาดทรายคูณหมายเลขยี่สิบเอ็ดออกไปลูกนี้เพื่อนใหญ่เลย
แม่ ถ้าบ้านแม่ชนะนี่ก็อย่าลืมนะ อัดฉีดกองมืออีกรอบ ทั้งยิงทั้งโยน เอายิงทั้งยิงทั้งโยนเข้ามาอีกรอบไปไหนไม่รู้หาดยังไม่ผ่านแม่ หาดโอ้โหกรรมการให้ สัญญาณหมด เป็นว่าบ้านแมดเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายเป็นทีมแรกนะครับ
นักกีฬาทั้งสองโรงเรียนนะครับก่อนนี้นะครับขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งนะครับหยุดหมูสดนะครับมอบสนับสนุนเชิญคุณครูรับนามองไอ้นักเรียนยืนถ่ายรูปออกจังน้อยอย่าเพิ่งยังแล้วลูก คุณครูอภยุทธ มอบ นะครับสนับสนุนมอบให้คุณครูที่เป็นตัวแทนเอาป้ายไปไว้น้อยหนึ่งลูก โอ้บอลลูกแม่คุณครูโอ้วันนี้ผู้รักษาประตูฝั่งทางศรีเจริญยังใช้ตัวเดิมครับบักจอยหลาน พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ใส ว่าจะบอกแห้งเราก็ให้กำลังใจอยู่ได้คำว่าประกาศซื้อเราเราสิว่าสนับสนุนนะแต่ประกาศสามีเราเตรียมเลยได้จกเขาจกออกอยู่ เหนียวเหนียวแต่ไหมวันนี้ศรีเจริญจะได้ศรีวิไลหรือเปล่าไม่รู้ นะครับเวลายังอีกไกล แล้วโอ้โห พูดยังไม่ขาดคำลูกบอลมันเลื่อนบอกแล้วเชียวฝีมือมาเท่าไหร่ครับโชคช่วย อ่ะ มาแล้วครับหมายเลขเท่าไหร่เมื่อสักครู่นี้หันหลังให้ครูนะครับบอกลูกละสองร้อยนะครับผู้บรรยายข้างสนามหักหกสิบบาทเด้ออืม เอา นะครับมาแล้วสองร้อยน้องน้องลูกห้องท่องไว้แล้ว เอาละครับตอนนี้โค้ชเริ่มออกเสียงแล้วครับ ผู้ยืนบอกอุ้ยสมพรรัตน์นะครับอัดเข้ามาลูกนี้นะครับลูกเข้าวางขาพอดีครับดีบถือบักต้องแรงเอาลูกนี้สมพรรัตน์ ได้บอลอยู่สมพรรัตน์ได้บอลอยู่แต่ว่า โดน โดนแย่งบอลจากสมพรรัตน์สมพรรัตน์ได้บอลอยู่มองดูเพื่อน ช่วยกันครับโดยหมายเลขเก้าของศรีเจริญ ยังคลุกคลิกอยู่ตอนนี้ เข้ามาแดนสมพรรัตน์ลูกนี้เตะหลุย สมพรรัตน์ศรีเจริญเข้าไปช่วยกันช่วยกันได้ดีในหมายเลขสิบเอ็ดไปแล้วศรีเจริญ บอลไม่เป็นใจครับมันติดตรง มันติดที่ตรงครับแต่ว่ายังได้อยู่ศรีเจริญหมายเลขสิบเอ็ดจะโยนลูกนี้ไม่ผ่านผู้เล่นของสมพรรัตน์แต่ว่าก็ สมพรรัตน์ยังได้ไม่ได้ยังได้อยู่สมพรรัตน์ไปแล้วสมพรรัตน์สมพรรัตน์ไปแล้ว จะทิ้งให้เพื่อนไม่ผ่านผู้เล่นของศรีเจริญโยนกลับมาลูกนี้เข้าซองผู้รักษาเส้นขึ้นมาเพื่อนเข้าไปเก็บได้ไหมออกไม่ออกยังไม่ออก สมพรรัตน์ ไม่ผ่านผู้เล่นของศรีเจริญครับ โยนเข้ามาลูกนี้ปล่อยให้ผู้รักษาประตูโอ้ย เสียหากินแต่หับหลุยบ่ศรีเจริญเนี่ย ฝีมือบ่เท่าใดบ่ เข้าเก็บบอลลูกนี้ หันไม่ทันยังได้อยู่สมพรรัตน์ได้บอลสมพรรัตน์ได้บอลโดยหมายเลข สิบมันเกิดสีเฮียตัวบานี่ โยนยาวเข้ามาลูกนี้ในแดนของสมพรรัตน์หมายเลขเจ็ดของศรีเจริญได้บอลอยู่หมายเลขเจ็ดได้บอลโยนไม่โยนโยนไม่ได้โยนไม่โยนโยนไม่ได้ไม่ได้โยนได้บอลส่งกลับให้เพื่อนโยนมาแล้วลูกนี้เข้ามือรักษาประตูลูกนี้ ยังได้อยู่สมพรรัตน์หมายเลขโยนมาลูกนี้โอ้มงสกัดนะครับจากศรีเจริญออกมาที่หมายเลขเจ็ดลูกนี้ กระดกข้ามศีรษะมาแต่ยังไม่ผ่านผู้เล่นของสมพรรัตน์สมพรรัตน์ชิงกันต่อกันสั้นๆมองไม่ผ่านไม่ผ่านของศรีเจริญศรีเจริญลูกนี้ลูกสูตรออกไปที่ยังได้บอลอยู่ยังได้บอลอยู่ เรียนสมพรรัตน์ครับ ผมเอาสั้นๆครับ รุงนะครับเอาละครับมงลูกนี้บักใจบ้า ลูกนี้ยังอยู่ศรีเจริญเข้าไปปั๊มบอล ออกมาที่สมพรรัตน์มองดูเพื่อนจะให้หมายเลขสิบสามครับคิดดีแต่ว่า ผู้รักษา หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ ศรีเจริญได้ไหมลูกนี้ ว่าแล้ว นะครับ ศรีเจริญนะครับหมายเลขเท่าไหร่หันหลังมาดูหน่อยโอ้สิบเจ็ด บักเก้าตัวนี้ ห่วยมวนดาวตูบนลงเลย ทักทายนะครับสมพรรัตน์ อยู่นี่ ยังไม่ห่างครับสมพรรัตน์เข้าไปแต่ศรีเจริญช่วยกัน วิ่ง ยังโยนเข้ามาลูกนี้สมพรรัตน์ช่วยกันดีครับ ยังอยู่สมพรรัตน์ได้บอลลูกนี้เพื่อนมีไหมเพื่อนวิ่งนำทางไปแล้วบอลมามาไม่มา ตกบวกอยู่หันละ มันตกหนอรัดทุ่มมายังได้บอลอยู่ ยังได้ ไต่เส้นมาโดนศรีเจริญออกข้าง นะครับทุ่มกินเส้นมาเรื่อยๆนะครับ ทุ่มกินแดนมายังอยู่โยนมาแล้วลูกนี้ไม่มีใครครับ หัวตัดของศรีเจริญโยนเข้ามาลูกนี้หวดกลับคืนไปลูกนี้ เข้ามือครับมักจอยมักจอย
มาแล้วครับกรรมการนะครับไอ้หนุ่มรูปหล่อนะครับฉายารักอ้อปอนะครับ แน่นทุกส่วนนะครับ สีเจริญหวดขึ้นมาด้านหน้ากองเชียร์ กรรมการให้สัญญาณเดินต่อไปนะครับตอนนี้อาจารย์ชยารุมพันธ์นะครับโอ้อาจารย์ ตอนนี้สีเจริญนะครับ ยังนำอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์นะครับสมพรัตน์ยังไม่ย่อท้อนะครับ เรามี รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยม นอกจากนั้นก็มีรางวัลดาวซัลโวด้วยสิริเกตเสื้อฟ้าไม่บอก มาลงมามา เตรียมตัวนะครับ สีเจริญยังไม่ผ่านยิงทำทียังไม่ผ่านเซนเตอร์สีเจริญมาได้ยัง สมกันเคลียร์เอาละครับสาดบอลมาเดินทิ้งล่างสีเจริญมีโอกาสก้มหน้าใส่ยังไม่ผ่านกองหลังมาบล็อกได้ลูกนี้โดนเตะหำ โอ้โหเมียเอ๊ะเล่นครับ ถ้าโดนเตะหำนี่ไปไหนไม่ได้นะ โอ้ โดนไหมโดนไหมคิดว่าโดน กำแพงนะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นนักเตะที่สกปรกที่สุดนะครับ มันไปทำอะไรมาเนี่ยเพื่อนเขาเล่นธรรมดา ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอ้ยเป็นลูกทุ่มของสมพรัตน์นะครับทุ่มเข้ามายังไม่ผ่านสีเจริญเตะลงไปสมพรัตน์ยังได้บอลหวดเข้าไปสีเจริญเคลียร์ออกมาโอ้ยคุณครูเขาเสียครับแต่ ฮะ เอาแล้วครับผู้รักษาประตู ให้อันเดียว
โอ้ตัวเล็กก็ไม่ทันเพื่อนเลย สู้ไม่แน่นะ สู้สาย ด่ามึงด่า
ทีมที่สองที่จะ เข้ารอบต่อไปนะครับเป็นอนุบาล ศรีเจริญนะครับอนุบาลวัดศรีเจริญนะครับ ก็ วิทยา พบโรงเรียนบ้านโนนจิก ขอเสียงปรบมือให้กับ นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ สิริเกตวิทยานะครับ เนื่องจากว่าฟอร์มร้อนแรงนะครับตอนนี้ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งไปแล้วนะครับ แต่ก็รอคำตอบเสร็จและจะล้มวัวนะครับในเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้ได้ฟางหรือยังครับฟางให้วัวมีหรือยังครับ <laughs> เอาละครับศิริเกตยังตั้งเกมอยู่นะครับเต็งหนึ่งนะครับศิริเกตนี่ แต่โนนจีก็บ้านพี่เมืองน้องรับซ้อมมาด้วยกัน เมื่อวานนี้กระชากลากเลื้อยมากเลยเบอร์ยี่สิบสี่วันนี้ติดขี้ตมไปเป็นหรือเปล่า โนนจิกยังได้อุ้มหมายเลขแปดการจังหวะผิดพลาดโนนจิกยังกดมาสต็อปเปอร์ยิงเลยไอ้จอยว้าย เกือบบ้านเมืองเกือบบ้านเมืองแตกไป คุณพี่เพชรสุดสวยนะฮะ ตอนนี้ได้เป็นพี่นะครับเมื่อกี้นั้นเป็นแม่อยู่บอกว่ารอแป๊บหนึ่งได้เป็นพี่เลย ปินโตเป็นไงครับวัดศรีเจริญไปไม่เป็นเลยไปเจอปสามสกัด โอ้ยบักลานี่ กำลังจะกินจะนอนนะครับกำลังจะเจริญเติบโตว้ายว้ายเพื่อเอาผู้ใหญ่ไปใส่เลย ผมว่าเขาเล็กหน่อยต้องอะไร เอาเปรียบกันโพจาน ไปไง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 ไปใส่เป็นบ่สุด ก็ ในช่วงบ่ายนะครับบ้านแม่จะพบกับสิริเกตนะครับคู่แรกนะครับ อ่าแล้วก็คู่ที่สองนะครับตอนนี้ศรีเจริญ ไปยืนรอแล้วพบผู้ชนะระหว่างอุดมปัญญากับบ้าน กะแอกนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตส่งไมค์ให้กับพี่ชายนะครับท่านอาจารย์วิเชียรสมเหมา
สองทีมนะครับ ดูตามสถิติในการเล่นการแข่งนะครับ ไม่เข้าข้างไม่ลำเอียงนะครับ เป็นต่อเหลื่อมๆนิดๆก็คือสีชมพูนะครับ แต่ลูกกลมๆมีลมข้างในไม่แน่นะครับบทจะเข้ามันเข้านะครับ ต้องรอดูว่า ผลการแข่งขันจนวินาทีสุดท้ายนะครับถึงจะตัดสินได้นะครับ ลูกกลมๆมีลมข้างในไม่
อุดมปัญญาเอาบ้านกระเอกโดนสิบห้าของอุดมปัญญาแย่งมาอุดมปัญญาตามบอลยังได้อยู่ยังได้อยู่ที่ตรงนี้โอ้โห หมดสิทธิ์รับครับสีอิ๋วขาวแต่เด็กสมบูรณ์บอลไม่ทัน นะครับ เมื่อวานนี้ มีทีมที่ทำไว้แล้วนะครึ่งโหล ทำไว้แล้วครึ่ง อุดมปัญญายังได้บอลอยู่ นะครับเล่นลูกสวนเล่นกันสั้นๆต่อกันนะครับเป็นทักษะบอล อุดมปัญญายังได้อยู่ยิงไม่ยิงที่มาลูกนี้โอ้ สีอิ๋วขาวก็ไม่ได้สีอิ๋วขาวไม่ยอมนะครับไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้มาด้วยจิตด้วยใจมาด้วยพละกำลังที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับสู้กับอุดมปัญญาได้สูสีคู่ขี้เพียงแต่ว่าในการทำประตูยังไม่เฉียบยังไม่คมพอ นะครับเบอร์สิบห้าของอุดมปัญญามาที่เจ็ดเจ็ดออกมาที่สิบหก สิบหกสูงยาวเข่าดีไปแล้วมองดูเพื่อนจะส่งไม่ส่งยิงเองไหมว่าแล้ว เกือบซีอิ๊วขาวแต่ว่าแล้วในที่สุดซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีม อุดมปัญญาพบศรีเจริญเจ้าภาพ เมื่อเช้ากับโบเก่งปันไดมากับดวง อืม วันนี้น่าจะได้ศรีวิไลหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ไหมนะครับวันนี้จะได้สีศรีวิไลหรือเปล่า นะครับศรีเจริญมาในชุดขาวแดง อุดมแก้ว เออบักจอยคือมีถุงมือมีอยู่จอยบ่มีเว้ยโอ้เบิ่งเดียวผมเขาถุงมือ นุชทักทายไม่ผ่านผู้เล่นของ อุดมปัญญา ลูกนี้ขึ้นมา ได้อยู่หมายเลขสิบเอ็ดไป ว่าอยู่ ว่าแล้วว่าแล้ว บ่ได้เก่งปันใด มือนี่มากับดวง มากับดวง เดี๋ยวเด้อหลวงพ่อ เราส่องลูกนี้ไม่ผ่านกำแพงเหมือนกันครับเป็นไงสีเจริญ สีเจริญเป็นไงหมายเลขสิบหกสามเกมบอลยังไม่ออกเขี่ยกลับมาให้เพื่อนหวดเข้ามาลูกนี้สีเจริญเดี๋ยว ยังได้อยู่หวดกลับเข้าไป ลูกนี้เหินข้ามคา สีเจริญยิงลูกนี้ ยังไง ไม่ได้ ไม่เข้าไม่เข้าเพียงแต่ว่านะครับเคลียร์ลูกเคลียร์ลูกให้ผู้ตัดสินทีมเดียวกันเคลียร์ให้กันได้ยังไงมันถึงมือรับได้บ่ มีอย่างเดียวคือเตะสวนชนตัวโอ้ยบักหำอย่านะพูดพูดเอาตี ผู้ตัดสิน เออนั่นนั่น สองจังหวะแบบนี้ไม่ได้นะลูก เออเรียนเคลียร์ให้กันหน่อยๆแล้วปุ๊บปั๊บโหลดก็ได้เลยเนี่ย เอาละครับลูกแบบนี้มีให้เห็นบ่อยๆ โอ้ย เทียมชาตินี่ลูกปิดไปน้ำเนี่ย ปิดไปน้ำเนี่ยซองหน่อยๆเท่านั้นโอ้ เต็มอาญะบานนี่ เดี๋ยวไปเอาไปอีกเบอร์แปดไปเอาอีกเออเมียด เมียดเป็นเมียด มากับดวงมากับดวง ขอแสดงความ จ่ายมาเรื่อยๆไม่ผ่านหมายเลขแปดของอุดมปัญญาอุดมปัญญา ลูกนี้เข้าด้านหลังครับ ชักไม่ชักครับชักไม่ชัก ไม่ชักครับชี้เฉยเฉย อารมณ์ดีอา ตั้งแต่เช้าครับผู้ตัดสินเรายัง มองดูแล้วนะครับนี่ไง อ๋อท่าดีเว้ยสังเกตดากเลยแน่นเป็นแน่น
นัดออปป้อ
สิบหกของอุดมปัญญามองดูแล้ว ใช้สูตรนะโค้ชสั่งแล้วโค้ชสั่งแล้ว นะครับโค้ชสั่งแล้วว่าจะใช้บักจอยเป็นแต่จอยว่าแล้ว โอ้โห อะไรนะ
ช่วงช่วงยิงขออนุญาตให้
เอาเบอร์
เด็กใช้สมาธิ
เอา บักจอยไปใส่บักจอย โอ้ย ลูกนี้นะครับ เอาไป ว่าอยู่ เอออุดมปัญญายิงลูกนี้ ผู้ตัดสินหาวอีหลีโอ้ย ของอุดมปัญญายิงเข้าชนะไปเลย ยิงเข้าชนะไปเลย